เปิดสมองแล้วพิสูจน์ดูโอ้ยไม่ลองไม่รู้มันลอง
ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะว่าเมื่อ eDLTV เดินทางมาถึงที่นี่นะคะ แล้วที่นี่จะมีวิธีการจัดการต่ออย่างไร เพื่อให้ความรู้นั้นส่งต่อไปยังโรงเรียนในเขตพื้นที่รับผิดชอบค่ะ ถ้าอย่างนั้นไปดูกันค่ะ และตอนนี้นะคะเอกก็นั่งอยู่ข้างๆผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรไพโรจน์ด้วงวิเศษท่านอธิการบดีของมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับ
สูจน์ดูโอ้ยไม่ลองไม่รู้มันลองดูให้ชัดดีกว่าคนละไม้ละมือเธอมาทำให้
เมื่อนำ eDLTV เข้ามาแล้วนะคะทางราชภัฏเนี่ยมีนโยบายในการส่งต่อความรู้นี้อย่างไรคะ
เราได้ดำเนินการในการเผยแพร่ไปแล้วและถ่ายทอดในลักษณะของโรงเรียนของสมเด็จพระเทพ นะก็คือโรงเรียนสอนศาสนาอิสลาม นะที่อำเภอนาทวีนะครับแล้วก็เราทดลองขยายผล
ค่ะ
ในการพัฒนาไปถึงโรงเรียนปริยัติธรรมทางศาสนาพุทธ
ค่ะ
ไปอีกโรงเรียน อันนี้เราดำเนินการไปแล้วฮะ
หน้าที่หลักในการกระจายการใช้งานของสื่อการเรียนการสอน eDLTV ของมหาวิทยาลัยราชภัฏก็คือการนำสื่อการเรียนการสอนให้กับโรงเรียนในพื้นที่ใกล้เคียงกับราชภัฏได้ใช้งานจริง ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนที่ขาดแคลนครูผู้สอน อย่างเช่นโรงเรียนสอนพระปริยัติธรรม ที่มีการเรียนการสอนของสามเณรที่มาศึกษาหาความรู้ แต่ขาดบุคลากรครู ก็สามารถที่จะนำสื่อ eDLTV มาช่วยในการเรียนการสอนได้ รวมไปถึงโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาก็ได้รับความช่วยเหลือในการนำสื่อ eDLTV ไปใช้ในการเรียนการสอนด้วยเช่นกันครับ
แหมแบบนี้อยากจะดูขั้นตอนแล้วล่ะค่ะว่าเมื่อ eDLTV มาถึงที่ราชภัฏแล้วนะคะทางนี้จะมีขั้นตอนการทำงานต่ออย่างไรขออนุญาตไปดูได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับได้ครับยินดี
แต่วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรไพโรจน์นะคะที่ได้มาให้ความรู้แล้วก็ทำให้เราได้ทราบถึงนโยบายของทางราชภัฏด้วยว่าจะมีการส่งต่อ eDLTV ต่อไปอย่างไรค่ะต้องขอบพระคุณมากๆค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะถ้าอย่างนั้นไปดูกันต่อเลยนะคะว่าเมื่อ eDLTV มาถึงที่ราชภัฏแล้วนะคะราชภัฏจะมีวิธีการทำงานต่ออย่างไรค่ะไปชมกันต่อเลยค่ะ
มีปัญหาที่ไหนมันต้องมี
สวัสดีค่ะอาจารย์คะคุณผู้ชมคะและท่านนี้เลยค่ะก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพรเลิศอาภานุทัศน์นะคะ
สวัสดีครับคุณเอ๋ครับ
เปิดสมองแล้วพิสูจน์ดูโอ้ยไม่ลองไม่รู้มันลองดูให้ชัดดีกว่าคนละไม้ละ
อาจารย์คะว่าแต่อาจารย์มาทำอะไรตรงนี้คะ
อ๋อผมมารับพัสดุครับจาก NECTEC เพิ่งส่งมาเป็นข้อมูลเพิ่มเติมของ
อ๋อ
eDLTV ครับ
eDLTV นะคะเอ๊ะส่วนใหญ่มาถึงจะมาในรูปแบบใดบ้างอะคะ
ครับผม ก็จะมาเป็นรูปพัสดุนะครับถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมก็จะส่งเป็นพัสดุมาให้แล้วเราก็จะไปที่ศูนย์คอม
ไปที่ศูนย์คอม
เพื่อเอาไปลงในเซิร์ฟเวอร์
อุ้ยแบบนี้ต้องขอไปดูต่อได้ไหมคะ
ครับงั้นไปด้วยกันเลยครับ
ได้เลยค่ะน้ำค่ะ
ครับนะครับ คุณเอครับอาจารย์สการครับเป็นอาจารย์ที่ดูแลทางด้านเทคนิคของ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
eDLTV ของเราครับ
โอ้ค่ะ
อาจารย์สการครับพอดีเรามีข้อมูลเพิ่มเติมมาจาก NECTEC ครับ
ครับ อ๋อ ครับครับท่านรองครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
อาจารย์สคันคะวันนี้ขอเข้ามาในห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์เลยค่ะมาดูค่ะว่าเอ๊ะขั้นตอนพอเราได้
ครับ อ๋อได้ครับ
eDLTV มาเนี่ยนะคะ
ครับครับ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอาจารย์ต้องทำอะไรต่อคะ
ปกติตัวที่เราได้มาจาก NECTEC ตัวนี้นะครับที่เป็นข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ย
ค่ะ
หลังจากที่ไปอบรมมาแล้วเนี่ยตัวนี้คือเนื้อหาล้วนๆเลยที่ทางด้านโรงเรียนไกลกังวล
อืม
ได้จัดทำเป็นคอนเทนต์เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นในนี้ก็จะเป็นคอนเทนต์
ค่ะ อ๋อ อันนี้ก็เป็นเนื้อหาเลยแกะเลยได้ไหมคะ
ของเนื้อหาหมดเลยใช่ใช่ ใช่ใช่แกะเลยได้เลยครับ
เดี๋ยวช่วยค่ะ
<laughs> ตามสบายเลยฮะตามสบายเลยฮะ
ค่ะ อืมข้างในเป็นฮาร์ดดิสก์ที่บรรจุเนื้อหาอยู่ใช่ไหมคะเดี๋ยวให้อาจารย์ตรวจดูก่อนค่ะว่าข้างในมีเนื้อหาอะไรบ้าง
ครับใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ได้ครับได้ครับก็ ต้องเอามาต่อเพื่อจะเช็คดูคอนเทนต์ก่อนนะครับ
ค่ะ
ก็ต่อเข้ากับพอร์ต USB ปกติเนี่ยครับเพราะว่ามันเป็นฮาร์ดดิสก์ที่เราใช้กับพอร์ต USB
เมื่อได้ระบบสื่อ eDLTV ที่จัดส่งมาจากทาง NECTEC แล้ว ทางเจ้าหน้าที่ของมหาวิทยาลัยราชภัฏต้องทำการตรวจสอบข้อมูลที่ได้มาก่อนว่ามีข้อมูลตรงตามใบรายการที่จัดส่งมาให้ กับจำนวนไฟล์ที่มีในฐานข้อมูล เมื่อทำการตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว ก็จัดเก็บชุดข้อมูลเอาไว้เพื่อเผยแพร่ต่อไป โดยการเผยแพร่สู่ประชาชนก็ทำได้ 3 แบบด้วยกันคือ การจัดทำเซิร์ฟเวอร์กลางให้กับโรงเรียนที่ต้องการนำไปใช้งานในระบบเครือข่าย หรือถ้าโรงเรียนใดต้องการชุดข้อมูลทั้งหมดเอาไว้ใช้งานกับเครื่องคอมพิวเตอร์อย่างเดียว ก็สามารถทำได้โดยการนำฮาร์ดดิสก์มาขอทำสำเนากับทางมหาวิทยาลัย หรือหากโรงเรียนใดมีความต้องการแค่ชุดความรู้ในระดับชั้นใดระดับชั้นหนึ่ง ก็สามารถนำฮาร์ดดิสก์มาขอทำสำเนาได้เช่นเดียวกันครับ และในส่วนของมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาในตอนนี้ ก็ได้จัดทำชุดข้อมูลเหล่านี้ออกไปให้โรงเรียนได้ใช้ประโยชน์กันบ้างแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรม หรือว่าโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลาม ที่มีความต้องการใช้ระบบสื่อ eDLTV นี้เป็นอย่างมากเลยล่ะครับ
เมื่อเราส่งไปที่โรงเรียนแล้วเนี่ยเราก็จะตามไปดูนะครับว่าเข้าไปใช้แล้วมีปัญหาอะไรไหม
อืม
ใช้แล้วติดขัดปัญหาเราก็จะส่งเจ้าหน้าที่เราไปนะครับช่วยแก้ไขปัญหาแล้วก็ติดตามแล้วก็รายงานผลไปที่ NECTEC
ค่ะ
วันนี้ผมจะไปเยี่ยมโรงเรียนที่ร่วมโครงการด้วย
ค่ะ ไปด้วยค่ะหนูไปด้วยค่ะ
ครับถ้าคุณเอ๋สนใจนะครับเดี๋ยวเรียนเชิญไปพร้อมกันเลยนะครับ
<laughs> ได้ไหมคะ ได้เลยค่ะโอ้โหดีจังเลยค่ะ
ครับ
แล้วอาจารย์จะไปด้วยกันไหมคะ
ก็ถ้ายังไงเดี๋ยวผมฝากฮาร์ดดิสก์ไปให้กับท่านรอง
อ๋อ <laughs> อาจารย์ไม่ไป
นะครับ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะไปดูกันค่ะว่าอาจารย์พรเลิศนะคะจะพาเราไปที่ไหนค่ะแล้วที่โรงเรียนแห่งนั้นเนี่ยเขาจะมีวิธีการใช้ eDLTV กันยังไงค่ะไปกันค่ะ
มีปัญหาที่ไหน มันต้องมีทางออก
ค่ะโอ้ถึงแล้วนะคะ
เอาละครับคุณเอ๋เราถึงโรงเรียนส่งเสริมอิสลามแล้วครับเป็นโรงเรียนที่ได้นำ eDLTV ของราชภัฏสงขลามาใช้นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปพบผู้อำนวยการโรงเรียนทั้งหมดเลยดีไหมครับ
ได้ค่ะนำเลยค่ะ
อยากรู้ต้องทดสอบ จะหนักจะหนาแค่ไหน
สวัสดีครับอาจารย์เผา C ครับ คุณเอครับนี่ผู้อำนวยการโรงเรียนครับอาจารย์เผา
ค่ะ
C ครับ
เปิดสมองแล้วพิสูจน์ดูโอ้ยไม่ลองไม่รู้ มันลองดูให้ชัดดีกว่าคนละไม้ละ
ครับอาจารย์ครับพอดีเรามีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็เลยติดมือมาให้อาจารย์เผา C ด้วยครับ
โอ้ขอบคุณมากครับ
แหมแบบนี้ต้องถามค่ะว่าที่โรงเรียนส่งเสริมอิสลามนะคะได้นำ
ครับ
eDLTV มาใช้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยเนี่ยได้ยังไงคะ
คือเริ่มต้นเนี่ยเราได้ทราบข่าวว่าราชภัฏมีโครงการ eDLTV
ค่ะ
ก็เห็นว่ามีประโยชน์กับการเรียนการสอนของนักเรียนก็เลยเสนอไปที่ราชภัฏว่าขอเข้าร่วมโครงการ eDLTV ด้วย
อ๋อ แบบนี้แสดงว่าน้องๆนักเรียนที่นี่ก็ได้ใช้ eDLTV กันแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับตอนนี้คือเราใช้ตั้งแต่ม.1 จนถึงม.6 เลยครับ
ค่ะอุ้ยดีจังเลยค่ะแบบนี้เนี่ยต้องขออนุญาตไปดูแต่ละห้องได้ไหมคะว่าน้องๆกับคุณครูเนี่ยเขาได้มีการใช้ eDLTV กันยังไงค่ะ
ได้ครับเชิญเลยครับครับ
ได้นะคะคุณผู้ชมคะผู้อำนวยการอนุญาตแล้วค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าคุณครูและนักเรียนที่โรงเรียนส่งเสริมอิสลามแห่งนี้นะคะเขาได้ใช้ eDLTV กันยังไงค่ะไปชมกันเลยค่ะ
มีปัญหาที่ไหน มันต้องมีทางออก รวมแรงรวมใจค้นหา ต้องเจอคำตอบ
แล้วเรามาเรียน eDLTV แบบนี้เรารู้สึกชอบเพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าเป็นวิชาเป็นจะให้ง่ายขึ้นค่ะ จะทำให้ง่ายขึ้น
อะไรนะ อ๋อง่ายขึ้น
ค่ะ
ทำให้เรานี้ทันสมัยขึ้น
อืม จริง
ใช่แล้วก็สะดวกในการเรียนรู้
เนาะ อ่า
ก็เข้าใจเพิ่มมากขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่าในนี้มันมีทุกอย่างทั้งรูปทั้งอะไรประกอบกันหมดทุกอย่างเลยครับ
อืม โอ้แบบนี้มันก็ทำให้ดึงดูดผู้เรียนได้เหมือนกันเนาะบางทีเราชอบแบบดูภาพแล้วเราเข้าใจแล้วเราก็อ่านไปด้วย
ครับผม ครับผม
ถ้าไม่เข้าใจแล้วก็เราก็คลิกใช่ไหมคลิกแล้วก็แบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาคอยดูดูเสร็จไปดูอีกหน้าหนึ่ง
ครับผม ครับผม
ไม่เข้าใจเอ๊ะกลับดูหน้าเดิม
ครับผม
ก็ได้เหมือนกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รบกวนหน่อยนะคะ
ห้องนี้นะครับก็จะเป็นแต่เดิมก็จะเป็นห้องคอมพิวเตอร์นะครับ
ค่ะ
ทีนี้โรงเรียนก็ได้รับเครื่อง eDLTV มานะครับก็ได้เข้ามาตั้งไว้ในห้องนี้คือตัวนี้จะเป็นซอฟต์แวร์แล้วก็จะต่อ
ค่ะ อ๋อนี่เซิร์ฟเวอร์เลยนะคะ
ครับเป็นซอฟต์แวร์แล้วก็จะใช้ระบบแลนนะครับต่อไปยังเครื่องที่อยู่ในห้องทั้งหมดนะครับ
โอ้ใช้ระบบแลน ค่ะเด็กๆสนใจเรื่องไหนก็หาความรู้เรื่องนั้นถ้าไม่เข้าใจนี่ก็มาถามคุณครูได้ไหมคะ
ครับได้เลยครับ ก็จะอยู่ดูแลนะครับให้นักเรียนเรียนด้วยตัวเองด้วย
ค่ะ และอย่าง eDLTV เนี่ยให้ประโยชน์อะไรกับคุณครูบ้างคะ
ก็ประโยชน์ของคุณครูก็จะ ทำให้ครูเนี่ยมีความสะดวกมากขึ้นนะครับในการจัดการเรียนการสอนนะครับเพราะว่า
ค่ะ อืม
ใน eDLTV เนี่ยจะมีสื่อการสอนนะครับก็จะมีแผนการสอนมีใบงานนะครับแล้วก็มีแบบทดสอบนะครับก็สามารถนำตัวนี้มาประยุกต์ใช้นะครับได้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ให้ประโยชน์กับคุณครูแล้วนะคะ eDLTV ให้ประโยชน์อะไรกับนักเรียนคะ
ก็นักเรียนนะครับในส่วนนักเรียนเนี่ยก็ให้ประโยชน์ได้เยอะนะครับประเด็นแรกก็คงจะเป็นเรื่องของ มันเร้าความสนใจนะครับนักเรียนอยากจะเรียนรู้มากขึ้นนะครับอย่างเช่นนะครับก็เนี่ยก็จะมีภาพ
อืม อ๋อนี่ไงมีภาพ ค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยสอนเรื่องเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เรื่องเกี่ยวกับ Universe ก็จะไม่ค่อยจะมีภาพเท่าที่ควร
ค่ะ ค่ะ
พอมีตัวนี้ก็จะมีสไลด์นะครับนักเรียนก็สามารถหาดูได้จากสื่อ eDLTV นะครับ
อ๋อ ค่ะแล้วอย่างที่โรงเรียนเนี้ยใช้ระบบแลนทั้งหมดเลยหรือเปล่าคะ
ก็จะมีทั้งส่วนที่ใช้ระบบแลนแล้วก็ใช้ระบบออฟไลน์ก็คืออาจารย์ท่านใดที่มีโน้ตบุ๊กส่วนมากก็จะมีโน้ตบุ๊กนะครับอาจารย์ก็จะโหลดนะครับวิชาจากซอฟต์แวร์เนี่ยไปใส่
ค่ะ อ๋อ
ในอาจารย์นะครับ
ค่ะ
ก็สมมติว่าอาจารย์สอนสังคมอาจารย์ก็โหลดวิชาสังคมเข้าไปในโน้ตบุ๊กของอาจารย์แล้วก็ไปจัดการเรียนการสอนโดยใช้ระบบวิธีออฟไลน์นะครับอย่างเช่นก็ต่อผ่านโปรเจคเตอร์สอนผ่านทีวีนะครับก็มีนะครับ
ค่ะ อ๋อ อืมน่าสนใจแล้วค่ะแบบนี้ต้องไปดูในห้องเรียนต่อค่ะแต่ก็ต้องขอบคุณคุณครูรอมฎอนนะคะที่ได้พาเรามาชมทั้งหมดเลยแล้วก็ได้เห็นว่าในห้องเนี้ยใช้ระบบแลนนั่นเองขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับยินดีครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะถ้าอย่างนั้นเราไปที่ห้องเรียนกันต่อค่ะไปดูกันนะคะว่าคุณครูจะใช้ eDLTV สอนนักเรียนยังไงบ้างไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณครูชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อผุษดีค่ะ
คุณครูผุษดีนะคะ ว่าแต่เวลาที่คุณครูเตรียมการเรียนการสอนเนี่ยที่ต้องใช้ eDLTV ควบคู่ไปด้วยนะคะจะต้องเตรียมอะไรยังไงบ้างอะคะ
ก็ต้องเตรียมเนื้อหาค่ะ เราต้องดูก่อนว่าเนื้อหาเนี่ยมันตรงกันไหมกับในเนื้อหาใน
อ๋อ
EDL นะคะ
ค่ะเนื้อหาที่เป็นแบบฝึกหัดแบบนี้นะคะ
ในหนังสือเนี่ยค่ะบางทีตามหลักสูตรอะไรเงี้ยบางทีมันจะขัดแย้งกันกับหนังสือเราก็ต้องตัดไปบ้าง
อืม
เราต้องเลือกในสิ่งที่ตรงกับหลักสูตรที่สถานศึกษากำหนดไว้อะค่ะ
ค่ะอย่างวันนี้ก็คือจะสอนเรื่องไฟฟ้าคุณครูก็จะต้องมาเตรียมหนังสือในเรื่องของไฟฟ้าก่อนแล้วก็จะต้องเตรียมอุปกรณ์โอ้โหเยอะเลยนะคะเนี่ย
ค่ะ ค่ะดูหนังสือ อือฮึ
ค่ะมีคอมพิวเตอร์ด้วย
ค่ะมีใบงานด้วยค่ะมีอะไรพวกนี้ด้วย
อ๋อ อันนี้ก็เปิดหน้าของ eDLTV อยู่นั่นเองค่ะ
ค่ะ
คุณครูคะแล้วอย่าง eDLTV เนี่ยช่วยคุณครูยังไงบ้างคะ
ก็ช่วยหลายอย่างนะคะทำให้เด็กอยากเรียนขึ้นเป็นแรงจูงใจให้เด็กอยากเรียนเป็นอะไรใหม่ๆอีกอย่างที่สองก็คือเด็กได้เรียนรู้เหมือนแบบว่าจากที่เราไม่มีการทดลองในห้องเรียนไงคะโรงเรียนนี้คือยังขาดอุปกรณ์การทดลองอยู่เด็กก็ได้ดูจาก
ค่ะ อืม อืม
EDL ก็แบบได้เห็นว่าการทดลองมันมีจริงๆมันเกิดขึ้นอย่างนี้อย่างนี้
อ๋อ
แล้วมันเกิดไฟจริงๆอะไรแบบนี้ใช่ไหมสมมติไฟฟ้าอย่างเงี้ย
ค่ะ โอ้มีตัวอย่างภาพการทดลองด้วยนะคะโอ้
เนี่ยกำลังเตรียมอยู่พอดี ค่ะ
นี่เขาก็ทำกันให้เห็นเห็นทดลองกันให้เห็นเห็นเลย
ค่ะ ก็เหมือนกันกับที่นักเรียนทดลองแต่ว่าแค่นักเรียนไม่ได้ทดลองจริงแค่นั้นเอง
เพราะว่าอย่างที่นี่ก็คือยังขาดแคลนในเรื่องของอุปกรณ์ทดลองทางด้านวิทยาศาสตร์อยู่แต่ถ้าเกิดน้องๆเขาได้เห็นเขาก็สามารถที่จะ
ค่ะ ค่ะ
รู้ว่าเนี่ยบางทีอะไรจะเกิดขึ้นได้
อืม ใช
มันก็เป็นการแบ่บเสริมสร้างความรู้ได้ด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
นะคะโอ้ยดีจังเลยค่ะคุณครูเตรียมสื่อการเรียนการสอนเยอะเลยเหมือนกันนะคะเนี่ยอุ้ย
ค่ะ
อ้าว น้องๆมากันแล้วเดี๋ยว
อ๋อค่ะพอดีถึงเวลาแล้วค่ะถึงคาบแล้วค่ะ
ถึงเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวเอกขออนุญาตไปเรียนกับน้องๆด้วยละกันนะคะ
โอเคเชิญค่ะเชิญค่ะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวมีใบงานให้ทำด้วย
ค่ะ มีใบงานด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ จะได้ทดสอบว่าใครเก่งกว่ากันกับนักเรียน
อุ๊ยได้เลยค่ะแหมเดี๋ยวหนูขออนุญาตก่อนนะคะ
ค่ะเชิญค่ะ
ไปเรียนกันค่ะ
มีปัญหาที่ไหนมันต้องมีทางออก ร่วมแรงร่วมใจค้นหาต้องเจอคำตอบ
มีความสามารถในการนำไฟฟ้า ได้เท่าไหร่ ใครมีความสามารถมากกว่าน้อยกว่า
ใช้แก้ไขได้ไหม อยากรู้ต้องทดสอบ
ซึ่งเราจะเปรียบเทียบได้ก็คือต้องเบอร์เดียวกัน
จะหนักจะหนาแค่ไหนไม่อยากหรอกนะถ้าช่วยกัน เปิดสมองแล้วพิสูจน์ดูโอ้ยไม่ลองไม่รู้มันลองดูให้ชัดดีกว่าคนละไม้ละมือเธอมาทำให้เห็นกับตาปัญหาน่ะมันไม่น่ากลัว
เรียนกับ eDLTV นี่ก็สนุกดีเหมือนกันนะคะ มีคำถามแล้วก็ให้เราตอบไปด้วยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราตอบผิดหรือตอบถูกเนี่ย นี่ค่ะ ได้ยินเสียงไหมคะ เดี๋ยวเฉลยก็มาเลยค่ะ สนุกมากเลย
ไม่ลองไม่รู้มันลองดูให้ชัดดีกว่า
วันนี้เป็นยังไงบ้างเรียนสนุกไหม
จะมาทำให้เห็นกับตาปัญหาน่ะมันไม่น่ากลัว
สนุกค่ะ สนุกเนาะ